ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
อุ้ย
พี่ดูเลย
เกือบตาย มันลบกันได้เหรอเนี่ยสตาร์ โอ้ย
เทพจริงๆเลยเรา
พี่ลืมของกู แก๊กแก๊กอ๋อฟาร์มฟาร์มบนลงมาดีกว่า
เออเฮ้ยกูมี skill สองว่ะน้อง
First blood.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
สตาร์มันไล่กู
เฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
กลับแน่นอน
เอาให้นัก
มันโดนแค่สกิลด้วย มันมีรถอ่ะ ให้หนึ่งมีรถอีกคันประกอบร่างอะน้องพี่บอกให้
ที่ไหนที่ไหน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่
มันดูกลุ่ม
ไม่รู้ดิ
ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้
อุ้ย
ไม่
ตังค์ด้วย
มัน
ค่อยได้ไปหรอก
ไล่แล้วอ่ะ
ก็ดี
รวมสกิล แก๊กแก๊กแก๊ก มันยืนบัง
พรุ่งนี้
มันยืนสแต็กไปหมด
พรุ่งนี้เย็น
An enemy has been
สวย
ไม่รู้เหมือนกัน
defeated. An ally has been defeated.
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรื่องอะไรนะ
ระวังนะ
มึงดึงกูเพื่ออะไร ตีตันกูโมตีตันกูโม
กลับไปหาพระเจ้าของ
An ally has been defeated.
แกซะ
มันจะเคลียร์รถกูอะ ไปติดป่าเขานะน้องกูบอก
An enemy has been defeated.
รอเลย จะมีถอยได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูก
คนที่แหยมกับข้า
แค่มาเดิน
โจมตี
ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ตีอยู่ กูไม่ได้ออกร้านเลยโทษทีไง
ไม่เป็นไร
แต่หนึ่งไม่โดนว่ะกูโดนอยู่คนเดียวด้วยว่ะหรือหนึ่งโดนด้วย
โดนด้วย
เฮ้ยเฮียรถเลี้ยวนะ
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
นี่บอกสโลว์เลยเหรอกู ก็บินดิเนาะ
โหดว่ะ
เป็นอีกมาเป็นอีกมา
โอ้ยระเบิดอย่าง
An
โอ้แตกรู้
แรง
ally has been defeated. Enemy double kill.
แม่งตอนกูตันซาต้าได้เราต้องยัดเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม
คน
เฮ้ย
ต้องยิงแม่นๆนะวะ
ออฟ ออฟทำพี่
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เรา ถูกฝึกมาให้ต้องรอด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูก
An enemy has been defeated.
ส่งออกไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
Enemy bloodbath.
กูไม่ได้เป็นไอเน็ตขี้กลัวดิแต่ตามกูด้วย
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
โลกลางไม่เห็นสับไอหนึ่งยึดด้วยนะ
เออ
ซาต้ายิงพลาด
ไอ้นี่จะขึ้นไปไม่รู้ขึ้นไปหรือเปล่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงภูมิใจในตัวเรา
หมดไอ้เหี้ยตะกี้
An enemy has
เหล่า นักล่าแห่ง
ไม่เป็นไร
been defeated.
แสง รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เยอะว่ะ มันจะเอาป้อมว่ะ มันไม่ดึงแล้วมันเจ็บดึงไว้
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
แป๊บนึง ไม่มีอันติแต่มีล้าง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เฮ้ยป่ามา ป่ายัดป้อมแน่นอน
Your tower has been destroyed.
อุ้ย
An ally has been defeated.
เหี้ยบ่ตาย
โอ้โหแม่งมายัดกูไป
เฮ้ยหยุด
An
เลยกู
วิ่งหนีสักที
ally has been defeated.
มึงเอาทุกอย่างฆ่าซับอะนะ สุดเกิน กูเปิดเร็วเกินอะหมายถึงว่าเปิดเป็นไอเน็ตเร็วเกิน
ดีมาก
แค่ แล้วไป ออฟเลือกคนสุดท้ายแล้วไม่แย่แล้ว โอ้โหโดนชนไหลตายแล้ว
An enemy has been defeated.
เอา ให้นัก
พวกมันไหลไปปุ่นน่ะไอ้เหี้ยบ่ถึง
Enemy dominating.
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
คือกูเพิ่งได้รองเท้ามึงใจเย็นๆได้ไหม
ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
ระวังนะ
เออ
ไข่จะตามทันเนาะ
คือเปิดถึงออกรองเท้าได้อะ
จงภูมิใจในตัวเรา
ไอ้เหี้ยมึง
ก็ไปหาพระเจ้าของแกซะ
จะเข้าครัวอะไรขนาดนั้นได้มั้ยนะ โหนิดเดียว
อุ้ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
Your tower has been destroyed.
เหี้ยตกใจ
Your team has destroyed a tower.
กูไม่ได้เน็ตกลัวอยู่แล้วแต่พวกมึงแม่งเข้าเร็วเกินบางที
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง
เด้งบ่ถูกเลยไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันโป๊กเลยเหี้ยแม่งเข้าละ
เรียบร้อย มันเทพจริงๆเลยเรา เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
ตายไปไปไปกูเห็นแล้ว
ไว้
หาน้ำเมนหาน้ำเมนไว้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 
โอ้โหโดน
You have been defeated.
เยอะเกิน
โอ้ย
ยืนหน้ายืนหน้าเลยกู
เออ เมื่อกี้กูไม่มีอันตีเฉยกู โอ้โหชิบหายแล้ววะน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันเข้ามามันเข้ามาไอ้เหี้ย
ล่างล่างตายตาย
Has been defeated.
คุ้ม
An enemy has been defeated.
คุ้ม ตัวได้บับพร้อมไป มันพยายามโยนเกาะใส่ตัวไว้ก่อนนะคุณกลัวมันไหลตัวเหี้ยไหลกูไอ้สัสงงเลยกู
เฮ้ยมึงอย่ารอดีมึงอย่ารอดีโอ้
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน ระวังนะ
อุ้ยอีนี่กลางโดนที
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
สตาร์บิทแล้วโอ้ย
น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเห
Super creep ถูก
ถอยเลยถอยเลย
รอ
ส่งออกไปแล้ว
มันโดน
เอาให้นัก
ไอ้เหี้ยบุกมาก
ได้หนึ่ง
Have defeated an enemy.
กู ไม่มี ไม่มี
You have been
ไม่ฮิว
ไม่มี
defeated.
อีสันกูออกล้างไงประเด็น
Your team has destroyed a tower.
กูได้ป่ามาตัวหนึ่ง
ไอ้สัตว์กูไม่กลับ
สวยสวยสวย
มาเคลียร์ครัวอะไรทั้งนั้น
นี่มันเอาป้อม
อืม
Your tower has been destroyed.
เราจะแข็งแกร่งเมื่ออยู่ด้วยกัน
จะบนตัวแต่ตัวแล้ว
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
อุ้ย
โอ้ย
An enemy has been defeated.
โอ้ย ตักเสนะคะพี่
ระวังนะ
สตาร์บินนอกเขาไปก่อนนอกไปก่อน
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
มันพยายามเคลียร์รถว่ะตีอะ
มันดู
ตัวต้องเอาสกิตัวนี้กันเดือดจัง เอาใส่ออบอะ
มีละมีละมีละ
ออบมันนาทีปกติเรื่อย
โอ้เยอะ
จริงเลยปลดปล่อยอสูรทะเล
ๆโอ้หนึ่ง
ได้หนึ่งตัวกูได้หนึ่งตัว
An enemy.
ขนาดมันลุมกูไอ้เหี้ยมันดูเลือดมันดิ ไม่กลัวจริง
โอเคป่าเอาไหลล่ะ
น่ากลับไปหาพระเจ้าของแกซะ
ดูนะ
อุ้ย
หนึ่งตัวแน่ๆเอาเฮีย
เดินลบอีก
ไอ้ที่นี่ไม่ตายควายไปกูจะตาม
Destroyed a tower.
กูมาจรวดแล้วไอ้เหี้ย
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
มึงอย่าอย่างนั้นมึงอย่าอย่างนั้น
มาแล้วสิ
ล้างให้ล้างให้ล้างให้กูยังไม่ได้เสียล้างเมื่อกี้ หานหานหานสวยสวยสวย
กลางมุ้ยกับสวย
อุ้ยไอ้เหี้ยสแต็กสแต็กไอ้เหี้ยนั่นแตกเลยใครไม่รู้กูตายไอ้เหี้ย เหมือนสแต็กมันแตกไปอ้อมไปอ้อมมาตายกูตาย
Destroyed a tower.
แล้วจรวดกูไปอยู่กับลูกแล้วไอ้เหี้ย
กูอยู่ป่ากูรอว่ามันไม่สนใจอะไรแล้ว
กดเยอะแยะวุ่น
แล้วกูก็เข้าเลย
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
ถ้าฝึกบินนะหมายถึงว่ามันบินใกล้อะแต่ไม่ได้บินเกี่ยวขนาดนั้น
แต่มันติด มันติดนี่เปิ้นบ่อยู่นะติดตันบ่นะ
เมื่อกี้มันบินขึ้นขี้มาได้ มันแบบอยู่ในช่วงฝึกฝึกฝน เราทำไงก็ได้อย่าให้ป้อมในถูกเราแตกอะไม่งั้นเดี๋ยวสเปลกูไม่มีประโยชน์
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
มันวางไม่ได้อะถ้าไม่ใช่ป้อม เรากับป้อมเขา ลงไปแต่ไม่มีล้าง
An enemy has been defeated.
โอ้โหดูดาบ ตายแล้วนี้ ไม่ไป ยังไงก็ตาย
โดนซะตา
ต่อเลย
An enemy
โอ้โหหลบทันว่ะ
defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
กูมีตะโลแล้วไอ้สัตว์ดูเนี่ย
จงภูมิใจในตัวเรา
พรุ่งไม่ได้เดินกลับบ้านอะ
เหล่านักล่าแห่งแสง
กูลองมันพุ่งใส่หนึ่งหรือพุ่งใส่ใครสักคนของกิโล
ลดหน่อย
โอ้มันพุ่งถอยว่ะ
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
สวยเลย ลงกันนะ
Your team has destroyed
ไอ้เหี้ยเราเสือกทำป้อมแตกหมดอีก คือกูจะปล่อยป้อม
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ติดโลกันหมดป้อม คิดมายังวะคิดมายังวะ
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
จะปล่อยจรวด
ไม่มีเลือดหรอกกู
เยี่ยมไปเลย
อุ้ย มันพุ่งถอยอะดิ
โอ้โหแล้วกูอยู่กับอีเหี้ยนี่สองคน
ระวังนะ
An ally has been defeated. Onslaught.
ซาต้าอยู่นี่แล้วนะ
โอ้ย เหี้ยกูตายเลยโดนดูด
เมื่อกี้ลูกมันถอยไปเลย มันเห็นกูใกล้ตายมันก็เลยทิ้งกูเลยแล้วมันก็ไม่สนใจใครอะไรอีเหี้ย เอาวะ เอาวะ มีข้างบนโซวิวแต่เขามีแก้กัน
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
โอเค
Ultimate. Shut
นี่ลากไปแล้ว
ที่มันมาตายเหรอวะที่กูเข้าไปยิงเขามันตะกี้คือกูตายคนเดียวเหรอมันมาตายเหรอ
อืม
วิโอ้โหกูเกิดพร้อมจรวดพอดีเลย
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่าแห่งแสง
ปล่อยเลนกลางได้ไหม คิดเยอะดิ โอ้โหมึงดูเลือดจรวดกูด้วยเนาะ มีร้อง
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลย
ตอนนี้ป่ามันก็กลัวกับ
ไปเลย
นอนได้ทั้งวัน
กูอยู่อ่ะ มันเข้ามาลุมมันก็ตาย มันเข้ามาหนึ่งหนึ่งมันก็ตาย ไม่มาอีกเลย ไม่เห็นอีกเลย
ฟ้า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  โอเคจ้า
ดึงแล้ว
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เร็วอยู่เร็วคุณตีนอยู่
Holy Dragon has been defeated.
10 วิหนึ่ง
ชิวชิว
เอาให้นัก
พลิกเลย
มีโลอยู่กับเปิ้น
พลิกเลย พลิกเลย
แป๊บนึงกูขอไปป้อมกลางแป๊บนึง
ได้
จะไปปล่อยจรวดไอ้เหี้ย
กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
An enemy has been defeated.
ปล่อยจรวดทิ้งไว้แล้วกูไปหายหนึ่งแล้ว
กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
An ally has been defeated.
จงภูมิใจในตัวเราเหล่านักล่า
Your team has destroyed a tower.
อืมแม่งทำกูอย่างนี้
Enemy double
มา
อยู่ใกล้กูมันแตกคู่แล้วมึง
kill.
คีบคีบคีบ กูตาย
Down.
กูตายเอางี้
นี่สวยจังอยาก
เธอไม่กินอ่ะ
ใครวะ
เธอกินอีกดิ เอาออกมาให้เขาหน่อยเดี๋ยวเขากิน
กูขอกลับไปป้อมกลางมันเพื่อปล่อยจรวดมัน
นี่อีก200กูได้ก่อเกิดละ
คือป้อมเขาเล็กปล่อยหน้าป้อมเขาได้
กิน เออ อ่ะ
เนี่ยนะ
เออกินเดี๋ยวกินคิวครีม
โอ้โห
เราเกิดมากูเกิดพอดีเราแป๊บ โอ้โหมันดัน
มันเอากู
ปรับตัว
An ally has been defeated.
ใช่กูกะว่าแบบเดินไปสุดสื่อแล้วกูจะให้หน่อยเจอ skill สองหนีพวกหนีขอบไป แต่น้องกูทำเว็บ
เฮ้ยหยุดวิ่งหนี
หนึ่งตัวหนึ่งตัวเลย
ล่างแล้วนะ
สักที
ลูกนี้ ตัวหลัง
สวยหยุดไป
An enemy has been defeated.
มันไม่ได้ช่วยเพื่อนมันพอดีโอ้โหตายด้วย
An enemy has been defeated.
สวย ยาวๆจบเลยเนี่ย แจ็คตายแล้ว
จบได้เว็บล่างสูงด้วย แต่เหมือนป่าเราอยากได้ dark ก่อนนะ
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง
ถอยไปช่วย
เอาสแต็กมาแตกใส่พวกนี้ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
ป่าก่อนก็ได้
ฮอกอะ
มันยังโดนอยู่เลย
ซาตาแม่งบินง่ายจังวะ
โทษโทษ
ด้วย
มันปรับไงมันปรับให้บินง่ายขึ้น
แม่งโยกสองทีบินเลย
เดี๋ยวเราต้องเป็นคลิป
แต่จบตอนนี้ค่อยกิน
มัดไม่เหมือนตอนอยู่มิลด้า
มีป้อมแตก
ก็แตก
เลยนอนได้ทั้งวัน
ดูมึงเนี่ย
An enemy has been defeated.
ถ้าจะตาบินบ่ขึ้นเนี่ยโอ้สบายจัง
เฮ้ยฟ้าฟ้าเพิ่งตาย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
มันกลับมาแล้วมันกลับมาเร็วดิ
เอาให้นัก เก้
สตาร์บิน
กฎเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอน
กูก็เกิดว่าน้อง
An ally has been defeated.
ล้างให้แล้วไอ้เหี้ยพวกมึงไม่ออกกันเองเมื่อกี้
Enemy double kill.
เฮ้ยกูตันโดนแต่มันใกล้เกิน
Enemy triple kill. An ally has been defeated.
ชัดตะเกีย คนปั๊ม
เหี้ยมึงเอาได้เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
มันมีเคียวอยู่หรอก แต่มันมีเคียวมีแต่เกิด มันน่าจะไล่เพื่อรอเขาอะเพราะว่ามันกระติดป้อมมาได้อยู่ดีมันก็ตายนะ
ใช่
แต่มันมีอยู่นี่มีตายเกิด
มันก็ออกมาได้อยู่ดีได้สตาร์บินข้างอะ
แต่คู่
แต่กี้ก็ล่างแล้วแต่ว่าออกมันเหมือนมันปงอะ
ป้อมเลนของเราถูก
มันไม่ยอมออกอะ
Tower has been
โจมตี
กูเลยแบบ
destroyed.
บินแล้วเนี่ย
ไอ้ควาย
สตาร์
มันเร็วอะดิเร็วเกมอะ กูขอแค่ป้อมเราไม่แตก ป้อมในไม่แตกทุกป้อมพอกูขอแค่นั้นกูไม่ขออะไรมากกว่านี้ละ ถึงกูปล่อยจะลดยาก
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
กูอยากได้ฟิกไปยัดใส่ไอ้เหี้ย แครี่แม่ง
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าเฮ้ยหยุดวิ่งหนีสักที
ยิงกูมา กู
An ally has been defeated.
ไม่ทันหรอไม่ใช่ว่า
โอ้โหกูดู
Enemy bloodbath.
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้มัน
ไม่ดึงไม่ได้เยอะมาก
ระวังนะ
โห
Enemy ultimate. Your tower has been
อืม
ไม่ต้องมีคลิปเลยอะ
ขาดนะ
destroyed.
บอกแล้วเป็นผู้ป่วย
ไอ้เหี้ย
ไงอะไรกันงงหาย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรกูมีบัตรอยู่ใบหนึ่ง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่ให้ป้อมในสุดแตกกูขอร้องไปขอบคุณ มันมีตัวออกไปเคลียร์จรวดตลอดเลยเฮ้ย มีกลางงง
ป้อมในของเรา
โอ้ย
ถูกโจมตี
ตาย
An ally has been defeated.
เข้ามันแบบว่า มันไม่ได้ถึกเราอะดิ เพราะว่าเป็นนิกแรงมาก
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด กลับไปหาพระเจ้าของแกซะ ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ย หยุดวิ่งหนีสักที
ตายกูตายปะเนี่ย
ข้าสมัครใจมาทำเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่
An ally has been defeated.
แต่ถ้าได้ตังค์ด้วยก็ดี
เยอะว่ะอ่า
Enemy dominating.
Here's some fresh air!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ล่าสุดคนที่แหยมกับข้ามันไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย น่าเบื่อ ไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ
Hold on to your hat.
กลับไปหา ช่วยด้วย
Your tower has been destroyed.
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
โอ้โหตาต้าไม่ตาย
ปลดปล่อยอสูรทะเล
Enemy legendary.
อืม
ป้อมใน ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี
Shut down! An ally has been defeated.
ปรับตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด ล่าสุดคนที่แหยมกับข้าลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงเรียบร้อย กดเยอะแยะวุ่นวายชะมัดไม่เหมือนตอนอยู่มิวด้าเลยนอนได้ทั้งวัน
ช่วยทำไงเพื่อน
แป๊บนึงนะ เอาไปไหนมาเมื่อกี้
คอมน้องดับ
หน้าจอมันสลีป
เอา ไม่มา
นี่อะมาแล้วมาแล้ว
ล่าสุดคนที่
โอ้โหกูตายเลยเพื่อนมันจะกวนตี อิ่มล่าใช่ไหมนะมันยังมาหุ้มตัวอยู่ตรงนั้น เข้าเลยเอาเลยเอาเลยตอนนี้เพราะว่าไอ้เหี้ยมันตีสแต็กอยู่
มันจะหูกด
ไว้
สวย เพราะว่าไอ้เฟนิกซ์มันเก็บสแต็กอยู่ เปิดถอยก็ได้นะ
โอ้โดนดึง
Legendary! Enemy ultimate!
ไอ้เหี้ยแม่งช้าตายเลยกูรอว่าแบบอยู่ใกล้ๆมันเดี๋ยวกูกวนตียัดให้ โอ้แม่งเสือกชาร์จแล้วหยุดเฉยเลยสัสนึกว่ายังไม่หยุด แต่ไม่เป็นไรป้อมมันแตก สามทางมันเคลียร์เว็บยากกว่ากูมีจรวดด้วย มันจะจุบเลยว่ะ
เฮียมันบินมามันจะบินหาเบิร์ดละ
ขอไวๆนะจะ
บิน
กูต้องเอาจรวดขึ้นบน
รีบกลับไปกินข้าว ระวังนะ
Here comes the wind.
อืมกูอยู่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ยก็ขอไป
น่าเบื่อไม่มีใครให้คุยด้วยเลยเหรอ